คราวนี้มาเป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นด้านของ Modify เฉพาะแค่ชุดสายพานชุดไล่ข้างเท่านั้นนะครับ
ใช่
ก็นี่เลยครับต้อง อาศัยพี่ตั้มนิดนึงครับผมพี่ตั้มนี่ครับเจ้าของสำนักนะครับ
อ๋อครับ ครับผมสวัสดีครับ
มาดูกันนิดนึงครับ ได้รถมาปุ๊บ ก็เอามาทำการ รื้อข้างซะเลยนะครับ
ชุดข้างใช่
<laughs> มาดูคันนี้ไล่ข้างของพี่ตั้มเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ทีนี้ มีก็เป็นชุดชามนะครับชุดชามเป็นงาน
ครับ
CNC สร้างขึ้นมาเลย
ครับ
นะครับไม่ใช่เอามาปรับองศา
ครับ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็น cover ในชาม
ครับ
ที่เราสั่งสร้างขึ้นมาใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็ จะเป็นชุดเม็ด
ครับ
แต่งบูทก็จะยาวขึ้น
ครับของบูทยาวขึ้น ยาวขึ้นกว่าของเดิมใช่ไหมพี่
บูทยาวขึ้นใช่เพราะว่าองศาเราบีบองศาให้มันแคบลงไง
ครับ
แล้วก็เป็นเม็ดแต่ง
เม็ดแต่งของพี่จริงๆปกติแล้วก็ใช้อยู่ประมาณ9กรัม
ใช่
9กรัมนะครับ
รถที่คันนู้นใส่อยู่ก็เป็นเม็ด11
เม็ด11 กรัม
3 เม็ด
3เม็ด
แล้วก็ เม็ด9 3เม็ด
ครับ
ครับผม แล้วก็
อ๋อ
จะมีคลัตช์คาร์บอน
นี่ชุดผ้าคลัตช์นะครับ
แล้วก็ชุดตัวนี้ นี่ตัวกระโหลกคลัตช์
ครับ
จะเป็นงานสร้างขึ้นมาเลยจากไต้หวัน
ครับ อ๋อ
แล้วก็ด้านในก็จะเป็นยิงทราย
อ๋อเฮ้ยด้านในมียิงสายนะครับ
ด้านในยิงทรายเขาก็เลย พยายามที่จะสรรหาของแต่งมา ใช่ไหมนี่
ไต้หวันเนี่ยเป็นราชาของ automatic
ใช่ใช่
นะโอ้โห
ทีนี้อย่างผ้าคลัตช์ตัวเนี้ย อันเนี้ย โครงสร้างเนี่ยเป็นของแท้นะครับแล้วผ้าเนี่ยเรามาสั่งทำเอง
ครับ ครับ
นะครับเราก็สั่งทำเองขึ้นมา
อืม
อย่างเงี้ยอย่างชามเนี่ยอันนี้ชามเดิม เนี่ยเดี๋ยววัดให้ดูเลยว่ากี่องศาแล้วก็ชามแต่งกี่องศา
นี่
ครับนี่นะครับ
นะครับมาเทียบพี่ตั้มมาเทียบให้ดูเลยนะครับ
เนี่ยเทียบให้ดูเลย14เท่าไหร่
14
4จุดเท่าไหร่
14.2พี่ 13.8
เห็นไหมชันขึ้น คือองศาจะชันขึ้น
ชันขึ้นก็คือตัวสายพานมันจะวิ่งได้
นะครับ ใช่
สุดชามมากขึ้น
แล้วบูททีนี้พอเวลามันชันขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนการบีบเพื่อให้สายพานเนี่ย
ครับ
มันขึ้นมากขึ้น
ขึ้นสุด
ขึ้นสุดใช่แต่นี้ เราก็คืออันเนี้ยเราเป็นคนสั่งทำมาต่างหาก
ครับ
เพราะว่าเราก็จะเจอปัญหาพอมันบีบขึ้นมากๆ
ฮะ
diameter สายพานเนี่ยโดนบีบขึ้นมากๆเนี่ยก็จะเหมือนหย่อน
ครับ
เหมือนมันจะหย่อนผมก็เลยทำให้บูทมันยาวขึ้นใช่
บูทมันยาวขึ้น อ๋อนี่แหละครับเป็นคำตอบของว่าทำไมบูทมันยาวขึ้น
ใช่เทคนิค ใช่ตัวนี้แหละครับที่มันเป็น เขาเรียกว่าช่วยในเรื่องของไม่ให้มันขึ้นจนแบบ
เป็นรายนะครับ เป็นรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ
ใช่อีกนิดนึงก็เหมือนคลัตช์เนี่ยนะไม่เคยมีคนรู้มาก่อนเลยว่า
ใช่พี่เราไม่รู้อ่ะอันเนี้ย
เนี่ยนะ
บอกมันอยู่ข้างในเนาะ เนี่ยหน้าสัมผัสมันอยู่เท่านี้เองคือหน้าสัมผัสมันไม่เต็ม
ใช่ ใช่ เนี่ยเราก็เลยมาแก้ปัญหาระบบชุดข้างตัวนี้
ครับชุดใครสนใจในชุดเนี้ย ติดต่อที่พี่ตั้มดีกว่า
ครับที่ร้าน ได้ครับได้
เนาะง่ายกว่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเปิดราคาไปแล้วปุ๊บเดี๋ยว
ได้
มันมีผิดเพี้ยนอะไรไปหรือผิดพลาดอะไรไป
ครับ
โทรหาตรงๆเลยดีกว่านะครับ
ได้ครับได้ครับ
เนาะ นอกจากเบอร์โทรแล้วเบอร์โทรนี้ให้เลยได้ไหมพี่
ได้
ครับ
098
098 871
871 2066
2066 นะครับก็โทรกันเข้ามาได้นอกจากจะโทรเข้ามาแล้วหรืออาจจะติดต่อหรือว่าเข้าไปติดตามได้ที่เพจของ
ครับผม ครับ เพจทีมแข่งตาตั้มเรซซิ่งครับ
ทีมแข่งตาตั้มเรซซิ่งนะครับ
ครับผม
นั่นแหละครับก็เข้าไปดูเพราะว่าในนั้นจะมี ข้อมูลในเรื่องการทำรถแล้วก็ ชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับที่พี่ตั้มได้ทำออกมานะครับผมโอ้คราวนี้ต้อง
ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณพี่ตั้มพี่ตั้มอ่ะ ทำใส่ชุดนี้ไปแล้ววิ่งขึ้นมาอีกกี่เปอร์เซ็นต์
ของเดิมเนี่ยผมลองรถเดิมๆเลยเนี่ยผมขี่เองเลยนะผมหนัก65โลเนี่ยได้ 127
ครับ 127
อ่ะแต่ชุด
127ระยะทางการวิ่งเป็นไงพี่ไกลไหม
ประมาณกิโลกว่า
กิโลกว่าก็
กิโลกว่า
ตี2 โลอะ
2 โลใช่
เนาะ ตีก็2 โลแล้วพอใส่ชามชุดนี้ไปปุ๊บ
ผมเบื้องต้นเนี่ยผมไล่ชามชุดนี้
ครับ
ระยะทางเท่ากันเนี่ยได้ 132
ครับ ครับ
แต่ว่ายาวถ้าแบบทางยาวๆอ่ะมันไปประมาณ142
อืม ยาวๆเลยนะพี่
คือยาวๆต้องประมาณสัก3 กิโล
3 กิโล
ใช่ใช่เพราะผมลองหน้าวิภามันสั้นอ่ะ อ่า ทางมันสั้น
<laughs> นะ
ทางมันไม่มีให้ยาว
ครับ โหก็ถือว่าขึ้นมาคุ้มเลยนะ
ๆใช่ครับขึ้นมาค่อนข้าง
นี่แหละครับ
ค่อนข้างดีเลย
ก็สนใจ
NMAX ตัวใหม่เขาทดเฟืองท้ายมาค่อนข้างหนักนิดนึงเพราะฉะนั้นกลางท้ายวิ่งนะกลางท้ายวิ่งมากนะ
นะนิดนึง ครับ
รถเดิมเนี่ยรถเดิม รถเดิมถ้ามีระยะนะผมว่า130ถึง
ครับรถเดิมๆนะพี่ถ้ามีระยะให้มันได้ไหลปลายหน่อย
ใช่ใช่เพราะว่าเขา
นะ นี่ตัวนี้มันเฟืองท้ายเดิมไหมพี่เฟืองท้ายก็ใส่เฟืองท้ายเดิมอะเนาะ
เฟืองท้ายเขาเปลี่ยนเขา
เปลี่ยนเหมือนกัน
ไม่คันนี้ยังเดิมอยู่แต่ว่าเฟืองท้ายตรงใหม่เนี่ยเขาทดมาดีเลยครับรอบกลางรอบท้ายวิ่งดีมาก
อ๋อ ครับ
ดีกว่าตัวเก่าเยอะ
โอเคครับก็เป็นแค่ชุดไล่ข้างนะครับส่วนในส่วนอื่นเดี๋ยว
ใช่
ผมเชื่อว่าพี่ตั้มน่าจะ
อาทิตย์หน้าอัพอาทิตย์หน้าอัพซีซีเป็น200ซีซี
มีอัพโล <laughs> โอ้โห
โอ
เดี๋ย้วค่อยมาตามกันครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวค่อยมาดูกันถ้าผมมีเวลาผมจะเข้ามาดูครับว่าพี่ตั้มมาอัพเจ้าตัว
ใช่ใช่ ครับ
All New NMAX ไปยังไงหรืออะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปตามกันขอบคุณมากครับพี่ตั้มครับ
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับครับสวัสดีครับ